ทุกครั้ง หนึ่งสองสาม เรารักลุงตู่
เรารักลุงตู่
สามครั้ง เรารักลุงตู่ สามครั้ง เรารักลุงตู่ คนไหนมือรวมพร้อมกันนะ เรา เรารักลุงตู่ อาจารย์
ครับต่อไปให้ลุงตู่เป็นนายกต่อไปนะครับ ต้องพร้อมกันนะครับ นะ
ตบมือใหม่
เอาตบมือใหม่ครับสามครั้ง
อยู่นี่น้ำกันอยู่นี่น้ำกัน
เออ
เอาเอาอะไรกลัวไปแล้วลูก เอาเจ้าน้องขอเสียง รักเลย
ครับหนึ่ง ครับครับหนึ่งสองสาม ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
อุดรสู้ลูก อุดรสู้ลูก อุดรสู้ อุดรสู้ตาย
อุดรสู้ตาย
เพื่อ
เพื่อลุงตู่
ประธานอดีตประธานนักแสดงท่านไหมครับ สวัสดีครับท่านครับ ขอบคุณนะครับ
รักลุงตู่
ครับ
หมดเลย